อีกรอบเดินไป grapevine ไป leg curl สอง sway step ไป เดินชุดแรก grapevine leg curl sway step นี่ ดีครับ leg curl ไป สวยงามชุดสองนะ ดีครับ ล็อก back ขวา ก้าวขวา turn V ขวายกเข่าซ้ายเปลี่ยนข้างขาซ้าย leg curl heel เดินขวายกเข่าครับ ล็อก back ขาซ้าย ล็อก back ขาขวา turn ซ้าย V ยกเข่าชุดสามล็อก L ล็อก L ไขว้สองแล้ว squat ดีครับ box step turn ซ้าย โดดติ๊กตอกเตะสอง turn ล็อก L ไป ไขว้สอง ย่อ box step ไปดีครับซ้ายโดด เตะชุดแรกขาบล็อกเดินไป ยก grapevine leg curl ครับ sway step นี่ไปชุดสอง leg curl L ไป heel ขวาเดินยกเข่าซ้าย ล็อก back ขาซ้าย ล็อก back ก้าวขาหมุน V ล็อก L ขาขวา ล็อก L ขวาไขว้สอง ย่อ box step turn ซ้ายสอง โดดติ๊กตอกดีครับเตะสอง turn ขาซ้ายชุดแรกเดินยกเข่า grapevine leg curl สองครั้งเสียง step นี่ไป leg curl L ขาขวาไป heel เดินหมุนไปยกเข่าหมุนลง ล็อกขวาก้าวขวาหมุนกลับ V เวครับซ้ายยกล็อก L ซ้าย ไขว้ ย่อดีครับไปบล็อกซ้ายไปโดด เตะสอง turn ขาขวาชุดแรกไปเดิน grapevine leg curl สอง sway step นี้ไป ชุดสอง leg curl L ไป ไปเองได้หรือยัง ขาซ้ายล็อก back ไปขาซ้าย turn มา V V ยกเข่าล็อกขาขวา ไปเด็กครับไขว้สองให้ไขว้สองก่อนแล้วย่อ เด็กครับมัดก้นในซ้ายโดด เตะสองหมุนขาซ้ายชุดแรกเดิน leg curl เด็กครั Step knee leg curl L ไป heel เดินไป reverse ล็อก back ขวา เท้าขวาหมุนมา V ยกเข่าซ้ายล็อก back ขาซ้าย ซ้าย ไขว้สอง squat box step ใจเย็นๆซ้ายโดด เตะสองหมุนชุดแรกขออนุญาต turn ดีครับไปเกรงไว้ หายใจลึกๆ leg curl sway ไปดีครับ step ชุดสอง leg curl ไป heel เดินหมุนไป reverse ล็อก back ไปดีครับหมุนมา V ยกเข่า ชุดสามล็อก L ไขว้สองย่อลงมาดีครับ box turn side สองโดด step เตะดีครับหมุนชุดแรกเดินยกเข่า เกรบไว้ไป ดีครับ leg curl สอง sway step knee ไป leg curl L ขาขวา heel บิดไหล่ซ้ายขึ้นหมุน หมุน reverse ล็อก ไปก้าวขวาหมุนมา V ยกเข่าล็อกทางซ้าย ล็อก ไขว้สอง ย่อ squat box side สอง โดด เตะสองชุดแรกขาขวาเดินไปยกเข่า เกรบไว้ไป ดีครับ leg curl มา sway step ไป leg curl ไป หายใจลึกๆหมุนไหล่ขวาไป reverse ล็อก back ซ้าย ล็อก back ขวาหมุน V ยกเข่าขวาล็อก L ขวา ไขว้ หายใจลึกๆปั้นก้นหน่อยย่อไปไปซ้ายหนึ่งสองโดด เตะดีครับหมุนชุด